สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสายรถบรรทุกทุกท่านนะครับ มาพบกับเราอีกแล้วนะครับผม อู่คาวบอยนะครับผมสามารถอู่คาวบอยนะครับ กับเพจชอบรถดีนะครับ วันนี้มีสินค้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วครับพี่ มีสินค้าใหม่มาแนะนำอีกแล้ว เนี่ยกำลังขับมาเลยครับแล้วก็มาจอดปั๊มนะครับ ครับ นี่ ก็เลย รีวิวให้ชมแบบ สดๆร้อนๆกันไปเลย นะครับเป็นโตโยต้า ไดน่านะครับ โตโยต้าไดน่าเดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับผม พี่เสียเปิดหน่อย เปิดดูเครื่องหน่อย
บ่ฮ้อนดอก
เปิดดูเครื่องหน่อยอ้าว
เครื่องงาม
นี่ครับ เครื่องดีครับ อันนี้เรา ขับวิ่งมาแล้วเกือบ100 กิโลนะครับผม นี่ให้ดูภายใน
80 โล
สวยเลย
วิ่งมาแล้ว80 โล
นะครับ ภายในสวย ภายในสวยใครหาอยู่นะครับเป็นรถดั้มนะครับ เป็นรถดั้ม3 คิว นะครับ โตโยต้าไดน่า115ครับผม โตโยต้า115นะครับ ใครหาอยู่วันนี้ผมเสนอขายในราคา 82,000 บาท นะครับ 82,000 บาท นะครับ เครื่องก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแต่ก็มีไอนิดๆตามอายุการใช้งานแหละครับ ตามอายุการใช้งานนะ ครับ เครื่องก็มีไอนิดๆอันนี้เรียนตามตรง นะครับ ถ้าจะไม่ไอเลยก็ไม่ใช่แล้วครับรถทำงานเนาะรถใช้งานอันนี้เป็นรถดั้มนะครับกระบะ3 คิว ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับพี่น้อง ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เสนอขายในราคา 82,000 บาท นะครับ ต่อรองมาได้เลย ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ไม่มีเล่มทะเบียน 82,000 บาทรถอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬอยู่ที่อู่คาวบอยนะครับ หรือโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0985875748 ครับ 0985875748 พี่เสยกดัมโชว์อีกรอบหนึ่งเลย ใครหาอยู่นะครับ เดี๋ยวยกดัมให้ดูนะครับ นี่ เลยเลย อ๋อ พอดีมีอุปกรณ์อยู่หลังรถนะครับ มีเหล็กอยู่ข้างหลัง พื้นกระบะก็ตามสภาพนะครับ พื้นกระบะก็ตามสภาพนี่เลย เดี๋ยวยกเหล็ก อันนี้วางไว้ก่อนอ้าว ระบบดัมดีครับ เอาเลย ระบบดัมดี กระบอกดัม4 ตันนะครับผม นี่ ระบบดัมดี เดี๋ยวก่อน นี่ ให้ดูชุดกระบอกดำนะครับชุดกระบอกดำยังดียังสวยนะครับ ขาตะกะตงตะกะเตนก็ยังดี ฐานดำสวยนะครับ โครงกระบะก็ยังสวยอยู่ เดี๋ยวให้ดูคัสซีนะครับ คัสซีก็ยังสวยนะครับ นี่เสียงเครื่อง เครื่องก็ยัง คัสซีก็ยังอยู่ในเกณฑ์สวยนะครับยังสวยนะคัสซีนะ คัสซีไม่มีหักไม่มีดาม คัสซีไม่มีหักไม่มีดามครับพี่น้องครับ คัสซียังสวยยางดีทุกเส้นครับ ยางนี่ยางใหม่เลยครับผม ยางยังดอกลึกๆอยู่เลยครับยังดอกลึกๆอยู่เลย ยางหน้า ครับ เอาลง นะครับ ใครสนใจนะครับ ในราคา 82,000 บาทไม่มีเล่มนะครับ 0985875748 กระบะดัม3 คิว ไปก่อนเลย ขอตัวเดินทางต่อนะครับ ขออนุญาตเดินทางต่อไป